คณะกรรมการโรคติดต่ออยุธยาค่ะ ติดตามแนวทางการกระจาย ATK สำหรับกลุ่มเสี่ยงผ่านแอปเป๋าตังและแนวทางการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับนักเรียน เตรียมเปิดภาคเรียนที่สองค่ะ นายภานุแย้มศรีค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมหารือคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครั้งที่ สี่สิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ห้องประชุมอยุธยา ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีส่วนราชการและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมผ่านระบบซูม เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานและกำหนดมาตรการบริหารสถานการณ์โรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ โดยการหารือได้ติดตามสถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และรายงานผลการดำเนินงานตามมาตรการของคำสั่งจังหวัด และความก้าวหน้าแผนการจัดเตรียมด้านสาธารณสุขในการจัดงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลก ภายใต้มาตรการเฝ้าระวังด้านสาธารณสุข โควิด Free Setting ในช่วงวันที่ สิบ ถึง สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และความก้าวหน้าการเปิดตัว Kick Off อยุธยาโมเดล โรงงานต้นแบบมาตรฐานในการจัดการป้องกันและควบคุมโรคโควิด สิบเก้า โดยมีการจัดทำคู่มือการพัฒนาเพื่อเป็นแนวทางให้กับผู้ประกอบการนำไปขยายผล ติดไม่ต้องปิด ภายใต้แนวคิดของผู้ว่าราชการจังหวัด เศรษฐกิจเดินหน้าอยุธยาปลอดภัย ทุกภาคส่วนมีส่วนทุกภาคส่วนร่วมใจห่างไกลจากโควิด และการกระจาย ATK สำหรับกลุ่มเสี่ยงผ่านแอปเป๋าตัง โดยคาดว่าจะได้รับชุดตรวจนะคะ พร้อมแจกจ่ายได้ภายในสัปดาห์นี้ รวมทั้งแนวทางการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้นักเรียน เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดเรียนในภาคการศึกษาที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ทั้งนี้นะคะ คณะกรรมการได้ร่วมพิจารณาและเห็นชอบให้ขยายระยะเวลาการเปิดบริการโรงพยาบาลสนาม เทศบาลเมืองลำตาเสา จากวันที่ สามสิบ กันยายน ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และให้ขยายเวลาการเปิดบริการโรงพยาบาลสนาม หอประชุมอำเภอบางปะอินหลังเก่า ตำบลบ้านว่า จากวันที่ สามสิบ กันยายน ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ด้านนายภานุแย้มศรีกล่าวว่า การบริหารจัดการวัคซีนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีเป้าหมายการฉีดวัคซีนทุกกลุ่ม หกแสนสี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง คน ซึ่งขณะนี้มีการฉีดแล้วจำนวน สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพันยี่สิบสี่ คน คิดเป็น เจ็ดสิบสี่จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับเข็มที่หนึ่งค่ะ คาดว่าภายในสิ้นเดือนตุลาคมนี้ จังหวัดจะได้รับจัดสรรวัคซีน เพื่อฉีดให้ครอบคลุมประชากร ส่วนเข็มที่สองค่ะ ได้ตามเป้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อรองรับนโยบายเดินหน้าเปิดประเทศรับการท่องเที่ยวระยะที่สาม ภายในกลางเดือนตุลาคมนี้ค่ะ